ตอนนี้ไปบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้โปรดตั้งใจสงบจิตให้เป็นสมาธิเือว่าการเจริญสมาธิย่อมมีผลกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนอย่างน้อยที่สุดก็าสามารถจะทำอารมณ์ให้ตั้งอยู่ใน สติสมปจัญญะที่เป็นบุศลนแปลว่านานดับแรกก่อนที่มันได้ท่านพุทธศาสนิกชนจะทำอย่างอื่นก้อโปรดตั้งใจสงบกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวจนสัน้นให้ใจออกยาวจนสั้นก็รู้อยู่ทั้งนี้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปญญะให้สมบูรณ์แนอกจากนั้นก่อนที่จะภาวนาอะไรขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนต่างใจพิจารณาขนาันห้าอรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณ ที่เราเรียกกันว่าตัวเราอันนี้ความจริงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่คนเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราตอนนี้ก็เพราะว่าขันห้าคือร่างกายมันเป็นน,นิจังหาความเที่ยงไม่ได้มันเป็นทุกขังเมื่อขณะที่ทรงตัวอยู่ก็เป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตาคือไม่สามารถจะบังคับมันได้มันเมื่อในเมื่อมันจะเปลี่ยนแปลงและสลายตัวดั <c oughs> งนั้นยังถือว่าขั้นห้าเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเรายังมีความผูกพันอยู่ในขั้นห้าก็ชื่อว่าเราผูกพันอยู่ในความทุกข์ มีการที่เราจะผูกพันนีู่ในขันห้าก็เพราะว่าเราถือว่าจะภาพร่างกายเป็นเราเป็นคนเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราเราไม่ได้คิดถึงความจริงว่ามันจะต้องตายแเมื่อตายแล้วเราก็แบกมันไปไม่ได้เราคือจิตไปแต่โดยเฉพาะถ้าเราครบความดีความดีก็พาจิตไปสว่างหาที่ความสุขเกิด ถ้าเราพบความชั่วความทั่วก็เป็นปัใจจัยให้เกิดทุกข์ไปสู่นำไปสู่าบายนิพะนั้น,นั้นมบันดาท่านพุทธบริษัทจะงคิดว่าการพอใจในการมาสุขก็ดีพรือกรรมที่เป็นกุศลก็ดีอย่างนี้ชั่วชี่ว่ายังมีความสุขม่ถึงที่สุด้ามีความสุขถึงที่สุดที่เราจะเพมีได้นั่นก็คือตั้งใจไปพะนิพา แต่สายที่เราจะไปนิพพานนั้นเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปฏิบัติอยู่แล้วโดยการยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพร,ร,ระบัีิตแก้วพระมาศาสดามีการให้ทานมีการศึกษาศีลเจริญภาวนานที่ถือว่าเป็นปันจจัยสำคัญนี่เป็นกรรมเบื้องต้นที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จะต้องพยายามกำหนดไว้เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าทิ้งสมาธิจิตสมาธิจิตมีกำลังใหญ่ <c oughs> อารมณ์ใจเราจะไม่ฟุ้งซ่านได้เพราะาสายกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเมื่อจิตมีความสุขะสมาธิดีแล้วก็พิจรารณากันห้าตามที่กล่าวมาแล้วเป็นพื้นฐาน ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเจริญสมถะกรรมฐานวิปัสนากรรมฐานร่วมกันการกำหนดรูดล้ลมให้ใจเข้าออกเป็นสมถะภาวนาการพิจรารณากันห้าตามที่กล่าวมาเป็นวิปัสนาภาวนาสมถะเป็นตัวทรงอยู่แต่หาหกว่าไม่มีวิปัสนาญาณช่วยสมถะก็เสืเส่อมง,ง่าย ฉะนั้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงพ,พิชัยการเจริญสมถะกับวิปัสสนาญาณร่วมกันเสมอพิธีเจริญสมถะกับภาวนาร่วมกันอันดับแรกก็ทําจิตให้สงบโดยการภาวนาและพิจารณาให้กำหนดรูลมให้ใจเขาออกว่าจิตมีความสุขสงบสง,บสงัดจากนิวรน์ห้าเขาพิจารณากันห <c oughs> กอการพิจารณาฟันเฟือไปเขากลับมาภาวนาพิจรารณาและกำหนดลมให้ใจเข้าออกใหม่สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้จะมีผลสำหรับวันนี้ก็จะขอปรารภกัรรดาท่านพุทธศาสนิกชนในด้านของการเจริญฌานเมื่อคืนนี้เราได้พูดกันถึงปฐมฌานตามสมควรแต่ความจริงมันก็ยังไม่จบ เพราะว่าปรา,ามชานย่อมเป็นเป็นปัจจัยให้เกิดในภพมโลกนี่การเรินสมาธิเรามู่ชานเพื่อประโยชน์อะไรเพราะตอนนี้เพราะว่าเราตั้งใจ,จใช้จิตทรงอยู่ในได้ของความดีนี่เราก็ไม่แน่ใจนักใมื่อเวลาที่เราจะตายทุกเวทนามันครอบงำกายจิตใจที่เขไปผูกพันกับกาย ก็ยังมีอารมณ์กันสับกระสายไม่ทรงตัวนี่หาว่าเรามีจิตตั้งอยู่ในสมาธิเล็กน้อยใอนขั้นพนิกะสมาธิโลกประจารสมาธิซึ่งเป็นสมาธิที่มีความงอนเงี้งคลอนแคลนเวลาที่มีทุทกขเวทนาหน,นักขณะที่เราป่วยจะตายจิตใจเขาอาจจะคลายจากสมาธิเสียก็ได้ และบางทีจะนำจิตขวตยึดอารมณ์ที่เป็นอกุศลเพราะว่าการถูกทุกข์ตอนทรมานเข้ามาบีบขั้นตนมากเกินไปเราก็จะคลายจากความดีถ้าจิตเศร้าหมองลงไปอย่างหน่อยเดียวเราก็ไปในรกได้พระองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสตร์ดาจึงแนะนำให้บรรดาท่านคุณบริษัทเอาจิตยึดเข้าถึงฌานสมาบัติเป็นสำคัญ เมือารมณ์ชานสมาบัติเราก็พูดมาแล้วว่ามีกี่ขัน้นวันนี้ก็จะได้พูดถึงอานิสงส์ของการเจริญสมาธิขอย้ำอีกนิดหนึง่งว่าสมาธิที่เป็นฌานสมาบัติฌานสมาบัติโดยเฉพาะอย่างยิง่งปฐมฌานทรงอารมณ์ห้าประการอื่นหนึ่งวิตก นึกไว้ว่าเราจะทรงอารมณ์อะไรสมมติว่าเรานึกจะกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกก่อนนึกไว้เสมอเราไม่ขาดสายวิจารณ์รู้อยู่ว่าลมห้ใจเข้าออกเข้าหรือออกให้ใจเข้าหรือใ,ใจออกห้ใจยาวหรืาใ,ใจสั้นหรือว่าถ้าเราจะภาวนานึนกว่าจะภาวนาน,นี่เป็นมิจกวิจารณ์รู้อยู่ว่าภาวนานว่ายังไง ถ้าต,ต่อไปก็มีปีติคือความอิ่มใจซึ่งมีอาการห้าประการแต่ไม่สม่ำเสมอกันบางคนก็มีอาการทั้งห้าอย่างบางคนก็มีอาการบางเป็นบางอย่างหรือบางครั้งบางคนไม่สัมผัสเลยก็มีเพื่อจิตเข้าไปทิ้งชาสมาบัติทันทีแต่อาการห้าอย่างที่เราควรจะรู้ในด้านปีติก็คือหนึ่งอาการขั้นแรกขนลุกขนพองสยองกล่าว 2. มีน้ำตาไหล 3. ร่างกายโยกโรง 4. ีมีอาการสัน่นสะท้านเหมือนกับปลุกตัวแล้วลอยข้นมาในอากาศ 5. ้มีอาการราบซ่านโซา่าตัวเบาคล้ายตัวไม่มีอะไรและมีอาการคล้ายร่างกายโตขึ้นและสูงขึ้นแต่จิตเป็นสุขมีแปลการของปีติขอสจิตมีความสุข สดชื่นหันษาไม่เคยปรากฏว่ามีความสุขใดๆปรากฏมในการก่อนห้าเอกคตารมทรงอารมณ์เปนเดียวคือไม่สอดสายไปสู่อารมณ์อื่นนี่เป็นอันว่าปฐมฌานฌานที่หนึ่งมีอาการแบบนี้พระบรรดาท่านพุทธบริษัทจำมาให้ดีอย่าลืมอาการทั้งนี้เสียนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่เจริญสมาธิ จงอย่าหลงไหลฝ่ายฝันอย่าจะเห็นโน่นอย่าจะเห็นนี่หเห็นภาพแล้วอย่าติดในภาพภาพจะมีขึ้นหรือไม่มีขึ้นแสงสีจะมีขึ้นแล้วไม่มีขึ้นเราอย่าสนใจสนใจอย่างเดียวคือความสงบของจิตถ้าเราไปติดนในภาพแสงสีก็ขึ้นชื่อว่าเราเป็นผู้ทำลายความดีของอารมณ์จิตที่เข้าถึงฌานสมาบัติ พอฌานสมาบัตย่อมมองไม่เห็นแสงสีใดๆแต่มีจิตเป็นสุขในบริการหนึ่งถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌานเราก็จะมีความรู้สึกว่าหูดยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสลมให้ใจเบาลงจิตเป็นสุขแต่เราไม่รำคาญในเสียงเสียงจะปรากฏเป็นบราการใดคนดีเราได้ยินหมดแต่ไม่รำคาญ สามารถเจริญภาวนาพิจรารณากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกได้ตามปกตินี่แปลกายของปฐมฌานถ้าบุคคลใดเศ้าถึงปฐมฌานได้และเวลาจะตายจิตใจอยู่ในปฐมฌานตายแล้วไปเป็นพรหมปฐมฌานแบ่งแยกออกเป็นสามชั้นด้วยกันคืออย่างหยาบตายแล้วเป็นพรหมชั้นที่หนึงอย่างกลาง เป็นพรมชั้นที่สองอย่างละเอียดเป็นพรมชั้นที่สามแต่มันก็ไม่แน่นักว่าเราจะไปเป็นพรมได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าขนะที่เราทรงจิตขนะที่จิตทรงตัวอยู่ในขณะนี้ว่าเป็นใต้ปฐมฌาชในการบางครั้งบางครั้งก็ไม่ได้คือมีความจำเป็นที่ต้องสุดกำหนดเวลาไว้เสมอ เมื่อปฐมฌานไม่เกิดขึ้นในขณะใดเราต้องตั้งใจส่งเวลาไว้ตามขอบเขตจำกัดอันนี้ต้องฝึกเป็นกรณีพิเศษหัดตั้งเวลาน้อยๆแต่หากว่าเราไม่ฝึกไว่อย่างนี้เมื่อเวลาทุกขเวทนามันครอบํำหนักถึงแม้ว่าจิตเราจะเข้าไม่ถึงปฐมฌานแต่รมที่เป็นกุศลก็ยังมีอยู่ หมายความว่าอาจจะทรงอารมณ์ได้เพียงแค่คณิกะสมาธิรูปจารสมาธิเพียงมีสมาธิเล็กน้อยได้บ้างไม่ได้บ้างเผลอไปบ้างมีอารมณ์ฟุ้งซ่านกับสับกระสายไปตามอำนาจของทุกขเวทนาที่เกิดกับกายบ้างบางคราวก็มีอารมณ์สงบสงัดบ้างแต่ไม่ทิ้งฌานสมาบัติ อันนี้องค์สมเด็จพระสงค์สวัสดิโสภาตรกกล่าวว่ายังเป็นปัจจัยให้เกิดผลเพื่อสามารถจะนำจิตใจพระบรรดาเทิดพุทธบริษัทและนพุทธศาสนิกชนให้เข้าถึงจุดของความสุขคือสวรรค์ได้นี่ความจริงเราตั้งใจปณิพานแต่ถ้าว่าเราก็อย่าประมาท เพราะจิตของเรายังไม่เข้าถึงจุดหมายปลายทางจะสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตประหารได้เราก็จำเป็นจะต้องหาที่พักไปก่อนนั่นก็คือสวรรค์เป็นอย่างน้อยถ้าจิตขมันไดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์อยู่ในขั้นคณิกะสมาธิก็ดีรูปออจาระสมาธิก็ดี ในระหว่างก่อนตายได้บางไม่ได้บางเหลอไปบางทรงได้บางแต่ก็ตามธรรมดาของคนที่จะตายเม,มื่อในเมื่อมีทุกขเวทนาสาหัส <c oughs> แต่เวลาที่จะตายจริง,รงๆอารมณ์มันจะคลายชั่วขณะหนึ่งก่อนหน้าจะตายอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอาการทุกขเวทนามันจะคลายตัว แต่ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่คนจะตายเมื่อทุกเวทนาคลายตัวในเมื่อเรามีอารมณ์ฌานสมาบัติไปมีสมาธิเคยฝึกมาถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ถึงฌานสมาบัติในขณะนั้นก็สามารถรักษาอารมณ์ที่เป็นอุปจารสมาธิและขัณฑสมาธิไว้ได้การทรงอารมณ์ที่เป็นอุปจารสมาธิและขัณฑสมาธิอย่างนี้ ตายแล้วสามารถไปเกิดเป็นสวรดาได้ดูตัวอย่างมัตตกุณตลีเทพบุตรซึ่งขณะที่เป็นมนุษย์ไม่เคยประกอบความดีเพราะพ่อเป็นคนขี้เหนียวเมื่อเวลาป่วยไข้ไม่สบายหมดที่พึ่งเธอจึงได้พยายามนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ เมื่อตายจากความมาเป็นมนุษย์ไปก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อเป็นบริวารเนียมหน่ายของการคุมอารมณ์ไว้ในกุศลด้านสมาธิเล็กน้อยและอีกท่านหนึ่งก็นั่นก็คือสุปฏิทิตาเทพบระบุติเวลาที่เป็นมนุษย์สร้างแต่ความชั่วไม่เคยสร้างความดี บาปกรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างเธอทำทั้งหมดแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมสุคตเกิดในสมัยนั้นทรงโปรดเธอก็ไม่สนใจทำบาน,นาธิบาตตั้งแต่เล็กคุ้มใหญ่จนกว่าจะถึงวันตายแล่เวลาที่จะตายจริงๆเมื่อจิตหมดที่พึ่งทุกเวทนาเป็นครอบงำหนัก เออก็นึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่เราสมาทานกันบ้างว่านโมตัสสะพระวัตุอรหัตสัมมาสัพพุทธะสืบแปเป็นใจความง่ายงายพระคุเจ้าขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสันดา้เป็นพระรหันพระองค์นั้นในเวลาตั้งนโมตงนึกอย่างนี้ นึกในจิตบริสุทธิ์จริงๆนี้ความจาตั้งใจงจริงเป็นพุทธานสุสติกรรมทานเมื่อเธอตายจากคนบาปหนักไม่สามารถจะตามเธอได้เพราะเวลาจะตายจิตเป็นกุศลเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีวิมานทองเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวาร ต่อมาได้สดับปรมทีสนาขององค์สมเด็จพระวิชิตธมานในอุณหิตวิชัยสุดพอจบลงเทก็ได้สมเด็จพระโสดาปฏิคนเป็นอันว่าบากอะโศศทั้งหมดไม่มีโอกาสจะให้ผลนี่ะบรรดาท่านพระธบริสัทพิสุสมเนนอุบาสกุมาศิกาการเจริญสมาธิจิตย่อมมีผลอย่างนี้ แต่ว่าเรายังดีกว่าเทวดาทั้งสองเพราทำบุญมาทุกอย่างฝึกจิตอยู่ในด้านของกุศลแต่ถ้าว่าขบันดาแต่พุทธาศาสนิกชนจงอย่าพอใจแค่สวรรค์ควรตั้งใจมุ่งพระนิพพานเป็นที่สุดเพราะว่าแต่การตายจากความเป็นมนุษย์คนดีถ้าเกิดเป็นเทวดาและ่เกิดเป็นพรหมก็มยังไม่ถึงที่สุดของความทุกข์ เราจะเข้าจุดถึงความสุขได้จริงๆนั่นก็คือพระนิพพานในการจะเข้าถึงพระนิพพานได้เราทำยังไงอาการที่เข้าถึงพระนิพพานได้เขาเจนนาขันห้าตามที่กล่าวมาแล้วจนทั่งมีอารมณ์เคยชินจนรงทั่งเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราด้วยปัญญาแท้เห็นว่า ทรัพประสบสมบัติทั้งหลายในโลกไม่เป็นอะไรเป็นเราเป็นพวกเราเราไม่ต้องการยึกจยึดถือมันต่อไปจิตใจของเรานี้นั้นต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานแต่ผลนั้นนี้จะขอกล่าวในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขบัรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พยายามตั้งกาให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาสัยจงกว่าจะได้ยินท่งญาณบอก